คิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ในหัวข้อ พระสัญญาเป็นจริงได้โดยความเชื่อนะครับในพระธรรมโรม บทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบห้านะครับพระสัญญาจะเป็นจริงได้อย่างไรเรามาดูกันครับ พี่น้องครับก่อนที่เราจะอ่านเราก็ต้องตั้งคำถามเนาะพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะอ่านเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ให้ มุมมอง ให้ เราได้รู้ถึงความบาปความชอบธรรมให้เราได้รู้ถึงมิติทัศนคติใหม่ๆหรือเปล่ามีคำสั่งหรือเปล่าแล้วก็มีแบบอย่าง ในพระธรรมที่เราอ่านหรือเปล่านะครับมีอะไรที่สัมผัสแตะใจเราเป็นพิเศษแล้วก็ เรา จะเอาไปใช้ในชีวิตของเราอย่างไรนะครับนะเขียนบันทึกลงไปนะครับ เอาละครับพี่น้องครับโรมบทที่สี่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรเรื่องอับราฮัมบรรพบุรุษของเราตามสายโลหิต ถ้าอับราฮัมถูกชำระโดยขออภัยถูกชำระให้ชอบธรรมโดยการประพฤติ ท่าน ก็มีทางที่จะรอดได้แต่ไม่ใช่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระคัมภีร์ว่าอย่างไร ก็ว่าอับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมพี่น้องครับ ใน บทที่หนึ่งนะพระธรรมโรมได้บอกกับเราว่า ข่าวประเสริฐคือฤทธิ์อำนาจฤทธิเดชของพระเจ้านะที่ชำระล้างความผิดความบาปของเราได้แล้วก็บทที่สอง นะ ตอนปลายบทที่หนึ่งเนี่ย พระธรรมโรมได้บอกกับเราว่าจำเป็นที่จะต้องได้รับข่าวประเสริฐจำเป็นที่จะต้องได้รับการชำระด้วยฤทธิ์โลหิตของพระเยซูคริสต์เพราะว่าผู้คน ประพฤติผิดนะอย่างมากมายนะคือความบาปของมนุษยชาติเนี่ยมันตกตามเสื่อมทรามมากนะมีการลักร่วมเพศมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็บทที่สองพระธรรมโรมได้บอกกับเราว่า พระเจ้า จะ ประทานนะแก่ทุกคนตามการกระทำของเขาไม่ใช่เพราะ พวกเขาเป็นยิวหรือ พวกเขา มีธรรมบัญญัติไม่ใช่ นะ หรือถือตามธรรมบัญญัติแล้วจะได้เป็นคนที่ ได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษไม่ใช่นะแล้วก็บทที่สามพระธรรมโรมได้บอกกับเราว่า เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีธรรมบัญญัติหรือคนยิวหรือคนที่เป็นคนต่างชาติที่ไม่รู้จักธรรมบัญญัติเลย ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แล้วก็ในบทที่สี่ พระธรรมโรมได้ ให้เราได้เห็นว่า ถึงแม้ว่าบรรพบุรุษ แห่งความเชื่อในสมัยในพันธสัญญาเดิมนะก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาประสูติแล้วก็มาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนนะพวกเขายังไม่ได้ พระเยซูคริสต์ยังไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเขาพระเยซูคริสต์ยังไม่มาและพวกเขาจะรอดได้ยังไงถ้าเกิดว่ารอดได้โดยความเชื่อพี่น้องครับในพระธรรมตัวนี้ก็บอกกับเราว่าให้ ดูอับราฮัมว่า อับราฮัมเนี่ยเป็นคนชอบธรรมได้โดยการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติหรือว่าโดยความเชื่อและในข้อที่สามที่เราเห็นก็คือ พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์ทรงถือว่า อับราฮัมชอบธรรม โดยความเชื่อนะพี่น้องครับชาวยิวก็ภาคภูมิใจใน การเป็นลูกหลานของอับราฮัมนะเปาโลกล่าวว่าอับราฮัมเป็นตัวอย่างที่ดี ของคนที่รอดด้วยความเชื่อแต่การที่เปาโลเน้นความเชื่อก็ไม่ได้หมายความว่า บทบัญญัติของพระเจ้าไม่สำคัญ แต่เป็นไปได้เลยที่จะได้รับความรอดเพียงเพราะเชื่อฟังธรรมบัญญัตินะคือเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ ได้รับความรอดเพราะทำตามธรรมบัญญัติ แต่อับราฮัมนะได้ รับความได้เป็นคนชอบธรรมเนี่ยก่อนที่เขาจะ ทำตามธรรมบัญญัติคือเข้าสุนัตด้วยซ้ำไปนะ ความรอดโดยความเชื่อไม่ใช่โดยการประพฤตินะที่เปาโลกำลังเน้นตรงนี้นะครับพระธรรมโรมกำลังบอกกับเราตรงนี้ไม่ใช่หลักคำสอนในพันธสัญญาใหม่เท่านั้นที่ ไม่ใช่หลังจากที่พระเยซูคริสต์มาเท่านั้นที่เป็นความเชื่อแล้วก็ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมแต่ก่อนหน้านั้น ในพันธสัญญาเดิมเปาเปต อับราฮัมก็เป็นคนที่ทำให้เราเห็นว่าเขาได้เป็นแบบอย่างของความเชื่อนะในข้อที่สี่นะคน ส่วนคนที่ทำงานก็ไม่ถือว่าค่าจ้างที่ได้นั้นเป็นบำเหน็จแต่ถือว่าเป็นค่าแรงของงานที่ได้ทำในข้อนี้เปาโลกำลังบอกกับเราว่าคนที่ทำตาม ธรรมบัญญัติก็ถือว่าเป็นการทำตามหน้าที่ที่จะต้องทำ แต่ความชอบธรรมถือว่าเป็นบำเหน็จหรือเป็นสิ่งพิเศษที่เราไม่สมควรได้รับแต่พระเจ้าให้กับเราพระองค์ทรง เป็นของพระองค์เนี่ยพระองค์ให้กับเรานะ นะพระธรรม บทที่สี่นะฮะ เปาโลใช้ถ้อยคำที่ บอกว่าถือว่าเป็นความชอบธรรมถึงหกครั้งในบทที่สี่บทเดียวนะครับ แล้วก็ การนับว่าความเชื่อของผู้เชื่อเป็นความชอบธรรมไม่ใช่ผลจากความเชื่อที่หรือการอุทิศตัวต่อพระคริสต์เท่านั้นนะเหนืออื่นใดนะ นี่เป็นกิจแห่งพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้านะไม่ใช่เป็นการเชื่อหรือการอุทิศตัวแล้วจะได้ ความชอบธรรม นะแต่ความชอบธรรมเป็น ความชอบธรรมที่พระเจ้าให้กับเรา เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจของผู้เชื่อหันมาหาพระเยซูคริสต์ในความเชื่อพระองค์ทรงให้อภัยบาปของพวกเขาโดยไม่คิดมูลค่าทรงนับว่าความเชื่อของพวกเขาเป็นความชอบธรรม และ ยอมรับพวกเขาเป็นบุตรของพระองค์ นะพี่น้องครับพระเจ้าประทานพระคุณเพื่อ ให้เราได้รับการชำระเพื่อชำระล้าง พวกเรา นะแล้วก็อยู่เคียงข้างพวกเราแล้วก็ความเชื่อที่เราเชื่อในพระองค์นั้นพระองค์ถือว่าเป็นความชอบธรรม นะ พี่น้องครับในข้อที่ห้าส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยการประพฤติแต่ได้เชื่อพระองค์ผู้ทรง ให้คนอธรรมเป็นคนชอบธรรมได้เพราะความเชื่อ ของคนนั้นพระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรม ข้อที่หก ดังที่ดาวิดได้กล่าวถึงความสุขของคนที่พระเจ้า ได้ทรง ให้เป็นคนชอบธรรมโดยไม่อาศัยการประพฤติว่าคนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยกการอธรรม ของเขาแล้วและพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุขนะ เปาโลได้ยกอับราฮัมว่าความเชื่อของอับราฮัมเป็นสิ่งที่ทำให้เขา ความเชื่อนั้นพระเจ้าถือว่าเป็นความชอบธรรม แล้วก็ยกเอา กษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทำผิดต่อพระเจ้านะเป็น กษัตริย์ที่ล่วงประเวณีแต่เมื่อเขา นะสำนึกผิดแล้วก็สารภาพบาปแล้วก็เชื่อ ในการยกโทษและอภัยของจากพระเจ้าเขาก็ได้รับนะความเชื่อของกษัตริย์ดาวิดก็ทำให้เขาได้รับความชอบธรรมถือว่าเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าเปาโลเข้าใจว่าความเชื่อของคนที่ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมนั้นรวมถึงการได้รับการอภัยบาป และการกลับคืนดีกับพระเจ้านี่เป็นของประทานที่มาจากพระเมตตาของพระเจ้าซึ่งสามารถ เป็นไปได้ นะ ซึ่งเป็นไปได้นะเพราะการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนั้นได้รับได้ชำระล้างเราให้บริสุทธิ์จากการอาธรรมทั้งสิ้นแล้วนะครับ ข้อที่แปดบุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงถือโทษก็เป็นสุขน้องครับเราควรทำอย่างไรกับความรู้สึกผิด นะ กษัตริย์ดาวิดทำบาปอย่างใหญ่หลวงนะก็คือทั้งล่วงประเวณีทั้งฆ่าคนโกหกนะ แต่เขาก็ชื่นชมยินดีเมื่อได้รับการอภัย น้อง เรามีความผิดความบาปเยอะแยะมากมายในอดีตแล้วก็ ในสายตาของมนุษย์เราเป็นคนที่โอ้ไม่น่าจะให้อภัยเลยแต่เมื่อเราสารภาพพระเจ้าทรงยกโทษแล้วก็ชำระล้างเราให้พ้นผิดแล้ว นะครับ นะสิ่งที่เรา นะต้องมีในเวลานี้คือความชื่นชมยินดีนะยอมรับความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นและตระหนักว่าเราได้ทำบาปคือเรายอมรับในความผิดพลาดเรายอมรับในการ กระทำว่ามันไม่ถูกต้องมันเป็นความผิดนะสองคือยอมรับผิดกับพระเจ้าและทูลขอการอภัยนะขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้ายกโทษและอภัยสามก็คือเลิกรู้สึกผิดนะ เมื่ออะไรเชื่อว่าพระเจ้าทรงยกโทษให้เราแล้วนะครับนี่คือขั้นตอนที่เราทุกคนจะต้องนะทำตรงนี้นะครับเมื่อเราผิดพลาดทำบาปไปขอให้เราได้สำนึกผิดกลับใจสารภาพกับพระเจ้าแล้วก็ รับการยกโทษและอภัยจากพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องไม่ไปทำผิดซ้ำอีกนะนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับความชื่นชมยินดีกับการดำเนินชีวิตนะกับพระเจ้าอีกนะครับข้อที่เก้านะครับถ้าเช่นนั้นความสุขมีแก่คนที่เข้าสุนัตหรือว่ามีแก่คนที่ไม่เข้าสุนัตด้วย เรากล่าวว่าเพราะความเชื่อนั่นเองพระองค์ทรงถือว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรมพี่น้องครับความสุขไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทำตามบัญญัติหรือไม่ได้ทำตามบัญญัติ นะ แต่ มาทางความเชื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าทรง เป็นผู้ประทานความชอบธรรมให้กับเราแต่พระเจ้าทรงถืออย่างนั้นเมื่อไหร่เมื่อท่านเข้าสุนัตหรือเมื่อยังไม่เข้าสุนัต นะความเชื่อของอับราฮัมเกิดขึ้นตอนไหนนะ ไม่ใช่เมื่อท่านเข้าสุนัตแล้วแต่เมื่อท่านยังไม่เข้าสุนัตนะพระธรรมโรมได้บอกกับเราว่าอับราฮัมมีความเชื่อก่อนที่จะเข้าสุนัตนะอีกนะแล้วความชอบธรรมตรงนั้นก็มีก่อนที่จะทำพิธีสุนัตอีกพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่คนยิวถือว่าตัวเองนั้นเป็นคนชอบธรรมเป็นคนที่ดีกว่าชาติอื่นเพราะว่าเขาเข้าสุนัตนะและ คนชาติอื่นหรือคนต่างชาติไม่ได้เข้าสุนัตพี่น้อง เปาโลได้บอกกับเราว่าไม่ใช่ตรงนั้นนะ อับราฮัมมีความเชื่อแล้วก็ได้เป็นคนชอบธรรมก่อนที่เข้าสุนัตก็หมายความว่ามีความเชื่อก่อนก่อนที่เขาจะทำตาม บัญญัติที่พระเจ้าตั้งไว้ข้อที่สิบเอ็ดและท่านได้เข้าสุนัตเป็นเครื่องหมายสำคัญ เป็นตรารับรองความชอบธรรมซึ่งเกิดโดยความเชื่อที่ท่านได้มีอยู่เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัตเพื่อท่านจะได้เป็นบิดาของทุกคนที่เชื่อทั้งที่เขายังไม่ได้เข้าสุนัตเพื่อพระเจ้าจะทรงถือว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมด้วยพี่น้องครับนะ พระเจ้าให้เราได้เห็นชัดเจนนะนะข้อที่สิบสองเป็นต้นไปนะความเชื่อและพระสัญญาจึงเป็นไปได้นะความเชื่อ นะพระสัญญาจึงเป็นไปได้พระสัญญาเป็นไปได้โดยความเชื่อนั่นเองนะครับ ข้อที่สิบสองและเพื่อท่านจะเป็นบิดาของคนเหล่านั้นที่เข้าสุนัตซึ่งไม่ใช่เพียงแต่เข้าสุนัตเท่านั้นแต่มีความเชื่อตามแบบของอับราฮัมบิดาของเราซึ่งท่านมีอยู่เมื่อท่านยังไม่เข้าสุนัต นะ อับราฮัมถูก เรียกออกจากเมืองเออร์แล้วก็มา ตามที่พระเจ้าประสงค์ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบห้าปีนั่นคือความเชื่อที่พระเจ้าถือว่าเป็นความชอบธรรมแล้วก็เข้าสุนัตตอนตอนอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับ ในข้อที่ สิบสามเพราะว่าพระสัญญาที่ประทานแก่อับราฮัมและลูกหลานของท่านที่ว่าจะได้ทั้งพิภพเป็นมรดกนั้นไม่ได้มาโดยธรรมบัญญัติแต่มาโดยความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อ เห็นไหมครับถ้าพวกที่ถือตามธรรมบัญญัติ จะเป็นทายาทความเชื่อก็ไร้ความหมายและพระสัญญาก็เป็นโมฆะ เพราะธรรมบัญญัตินำไปสู่พระพิโรธแต่ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติที่นั้นก็ไม่มีการละเมิดเพราะเหตุนี้การเป็นทายาทนั้นจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อเพื่อจะได้เป็นตามพระคุณเพื่อรับรับรองพระสัญญานั้นแก่ลูกหลานของอับราฮัมทุกคนไม่ใช่แก่ลูกหลานที่ถือ ธรรมบัญญัติเท่านั้นแต่ลูกหลานนะแต่แก่ลูกหลานที่มีความเชื่อเช่นเดียวกับอับราฮัมผู้เป็นบิดาของเราทุกคนพี่น้องครับ เราได้เป็นทายาท เป็น ลูกหลานของอับราฮัมเป็น ประชากรในพันธสัญญาของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราจึงเข้ามาเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ใน การครอบครองอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเพราะความเชื่อของเราไม่ใช่เพราะการทำตามธรรมบัญญัติ ข้อที่สิบเจ็ดตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนชาติชนหลายชาติ เฉพาะพระพักตร์พระองค์ที่ท่านเชื่อคือพระเจ้าผู้ทรงให้ชีวิตแก่คนที่ตายแล้วและทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ให้เกิดนะให้มีขึ้นนะ แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้วแต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้นความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลยเมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่านซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้วเพราะท่านมีอายุประมาณร้อยปีแล้วและเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมันท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้าแต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงถึง จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงสามารถทำสิ่งที่ ทรงสัญญาได้พี่น้องครับ ถึงแม้เวลาผ่านไปเจ็ดสิบห้าปีผ่านไปหลายปียี่สิบกว่าปีพี่น้องครับ อับราฮัมยังมีความเชื่อและยังมั่นคงและไม่หวั่นไหวอยู่นี่แหละคือความเชื่อที่พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า เป็นความเชื่อที่ทำให้เขา ได้เป็นผู้ชอบธรรม ได้เป็นคนที่ชอบธรรมและความเชื่อนี้ทำให้พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริง พระสัญญาที่พระเจ้า ประทานให้กับอับราฮัมว่าจะเป็นบิดาของชนหลายชาติจะเป็นพง บิดาของพงพันธุ์ ทั้งหลายในโลกนี้ประชาชาตินะเขาจะเป็นบิดาของประชาชาติแล้วก็เกิดขึ้นเป็นจริงแล้วพี่น้องครับผ่านทาง ความเชื่อในพระเยซูคริสต์ในเวลานี้ที่เรามาอยู่ใน ครอบครัวของพระเจ้าอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องครับถ้าอับราฮัมไม่มีความเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าที่ ให้เป็นบิดาของประชาชาติ จะ ไม่เกิดขึ้นนะเพราะอับราฮัมมีความเชื่อแล้วก็ไม่หวั่นไหวไม่ว่าอายุมากแล้วนะภรรยานะนางซาราก็เป็นหมันโอ้เป็นไปไม่ได้เลยในความสามารถหรือแบบมนุษย์เป็นไปไม่ได้แต่อับราฮัมก็ยังไม่คลางแคลงใจพี่น้องครับ หลายๆคนมาถึงตรงนี้โอ้ แล้วพระสัญญาของพระเจ้านะที่พระเจ้าสัญญาให้กับเราว่า เมื่อเราออกไปประกาศแล้วก็เป็นพยานพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราและ พระมหาบัญชาที่พระเยซูคริสต์บอกกับเราว่าจงออกไปประกาศแล้วก็นำคนทุกชาติมาถึง มาเป็นสาวกของพระองค์ แล้วพระมหาบัญชาจะสำเร็จเป็นจริงได้เลยเมื่อเราออกไปเราจะได้นำคนเหล่านั้นมาถึงความรอดหรือมาเป็นสาวกของพระเยซูได้เลยพี่น้องครับ ขอให้เรามีความเชื่อความเชื่อจะทำให้พระมหาบัญชาสำเร็จ พระ พันธสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับเราจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะฉันมีความเชื่อน้อยหรือเปล่าหรือเวลาตอนนี้ทำไมพระสัญญายังไม่เห็นนะเกิดขึ้นเป็นจริงเลยยังไม่ รู้สึกว่ามันกำลังเกิดผลหรืออะไรเลยนะมันไม่รู้สึกอะไรคือความความเชื่อน้อยไปไหมต้องมีความเชื่อมากแค่ไหน ต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์ perfect แค่ไหนพี่น้องครับดูชีวิตของอับราฮัมชีวิตของกษัตริย์ดาวิด มีข้อบกพร่องมี มีหลายอย่างที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่พระเจ้า ให้ ยอมรับความเชื่อของเขาแล้วทำให้พระสัญญาของพระองค์นั้นเป็นจริงในชีวิตของอับราฮัมในชีวิตของดาวิดพี่น้องครับพระเจ้าทรงสามารถที่จะให้ พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเรามีความเชื่อแล้วก็ไม่หวั่นไหวถึงแม้เวลานี้มันยังเอ่อเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ขอให้เราเชื่อในพระองค์เถิดนะครับพี่น้องครับเหมือนกับคนหนึ่งที่ จะขึ้นเรือข้ามฟากนะ ไม่เคยขึ้นเรือมาก่อนแล้วก็มีความรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเรือลำนี้มันจะพาไปรอดหรือเปล่านะ พี่น้องครับ การที่เรือจะนำคนหนึ่งไปอีกฟากหนึ่ง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนคนนั้นว่าจะพา เรือจะพาเขาไปได้หรือไปไม่ได้ นะ เพียงแค่เขามีความเชื่อพอที่จะขึ้นเรือตรงนั้น ถึงแม้อยู่บนเรือแล้วยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ยังสั่นๆอยู่ยังรู้สึก หวั่นไหวอยู่แต่ เรือก็พาเขาไป นะความเชื่อเพียงพอที่จะนับว่าเขา ขึ้นเรือแล้วก็พาไปอีกฟากหนึ่งได้ในการติดตามพระเจ้าแล้วก็เดินในพระเจ้าอยู่ในทางของพระองค์ก็เช่นเดียวกันเมื่อเรามีความเชื่อเพียงพอแค่เรายึดพระเยซูคริสต์ไว้ ติดตามพระองค์ไม่ทิ้งพระองค์เพียงแค่นี้ความเชื่อของเราก็ถูกนับว่าเป็นความชอบธรรมและเราสามารถที่จะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งตามพระสัญญาของพระองค์ได้อย่างแน่นอนเอเมนไหมครับข้อที่ยี่สิบสองนะครับด้วยเหตุนี้เองพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม พระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมโอ้ในบทที่ตัวอย่างของเปาโลเรื่องการนับว่าเป็นคนชอบธรรมไม่มีตอนใดที่ท่านกล่าวว่าความชอบธรรมของพระเจ้าหรือของพระคริสต์ถูกโอนมาเป็นของของผู้เชื่อคือความชอบธรรมเนี่ยเป็นของพระเจ้านะเอ่อไม่ได้เป็นของเราเรามีความชอบธรรมเพราะว่าเรามีพระเยซูเรามีพระเจ้าอยู่กับเราถูกไหมครับนะ เป็นพระเมตตาของพระเจ้าเป็นการอภัยของพระเจ้าเป็นการยกโทษของพระเจ้าให้กับเรา นะไม่ใช่เพราะการกระทำของเราความเชื่อของอับราฮัม นะเขา ยึดมั่นในพระเจ้า นะมั่นใจอย่างมั่นคงในพระสัญญาเขาแน่ใจโดยไม่สั่นคลอนในพระเจ้า นะและในพระสัญญาของพระองค์นะอับราฮัมก็ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม โดยพระเมตตาของพระเจ้าโดยพระคุณของพระเจ้านะครับข้อที่ยี่สิบสาม แต่ ข้อความว่าทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมนั้นไม่ได้เขียนไว้สำหรับท่านแต่ผู้เดียว แต่สำหรับเราด้วยแต่สำหรับพวกเราทุกคนพี่น้องครับ ที่ทรงถือว่าเราเป็นคนชอบธรรมคือเราที่เชื่อในพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นขึ้นจากความตายคือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบให้ถึงความตายเพราะการล่วงละเมิดของเราคือผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้น นะเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรมพี่น้องครับเรา เชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นผู้ที่สิ้นพระชนม์เพื่อตายไถ่บาปเราตาย แทนนะ พวกเราทุกคน นะตายเพราะการละเมิดของพวกเราทุกคน ในพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายพี่น้องครับเป็น ความชอบธรรมที่จะอยู่กับเราตลอดไป ไม่แค่ ในอดีต แล้วก็จบลง แล้วก็ในเวลานี้เราอยู่ได้ด้วยความชอบธรรมในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์อยู่ด้วยกับเราถ้าพระองค์ไม่เป็นขึ้นจากความตายความชอบธรรมนั้นก็ก็ไม่มีอยู่กับพวกเราแต่ในเวลานี้พระองค์ทรงพระชนอยู่และความชอบธรรมของพระองค์ก็อยู่กับเราฉะนั้นพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ทรงสัญญาว่า เมื่อเราออกไปประกาศเป็นพยานพระองค์จะอยู่กับเรา เสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคก็จะเป็นจริงท่ามกลางพวกเราพี่น้องครับเรามาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าคืออะไร นะเราเห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่เป็นจริงในชีวิตของอับราฮัมเป็นบิดาของประชาชาติทั้งหลายแล้วในเวลานี้โดยความเชื่อที่ อับราฮัมเชื่อในพระเจ้าไม่ใช่เพราะอับราฮัมทำตามบทบัญญัติแต่อับราฮัมเชื่อ ในพระสัญญาของพระองค์ เชื่อในการจัดเตรียมพระเยซูคริสต์ที่จะมา เป็น ผู้ไถ่โทษแล้วก็ทำให้คนจำนวนมากมาย มาถึงความชอบธรรมของพระเจ้าโดยการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้น นะของพระเยซูคริสต์ นะนี่คือพระสัญญาตอนนี้เป็นจริงแล้วท่ามกลางพวกเราพี่น้องครับความเชื่อทำให้พระสัญญาเป็นจริงอย่างไรนะ ความเชื่อที่ เชื่อในพระเยซูเชื่อใน นะพระกิจบนไม้กางเขนของพระเยซูเชื่อในการทรงพระชนอยู่ของพระองค์เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ความเชื่อที่ เราเชื่อว่าโดยพระองค์เท่านั้นที่เป็น เป็นเหมือน เอ่อ เส้นเลือดใหญ่เป็นเหมือนเอ่อ เข็มขัด นิรภัยที่เราต้องยึดไว้เราทิ้งไม่ได้พี่น้องครับแต่ หลักศาสนาการปฏิบัติตามศาสนาเหมือนกับเรากำลังห้อยโหนอยู่ ห้อยโหนแล้วก็มีโซ่ซึ่งโซ่นั้นคือ หลักธรรมศาสนาหรือหลักคำสอนของศาสนาที่เราจะต้อง ถือปฏิบัตินะเป็นเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมต่างๆที่เราจะต้องยึดถือแล้วก็ปฏิบัติก็เป็นเหมือนโซ่พี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติตามหลักศาสนาหรือบทบัญญัติได้ครบนะโซ่ถ้ามันขาดสัก นะข้อหนึ่งนะไม่ต้องทุกข้อ คนที่ยึดโซ่นั้นมันก็ตกร่วงลงไปนะถ้าหากว่าข้างล่างคือบึงไฟนรกข้างบนคือสวรรค์เรากำลังห้อยโหนอยู่พี่น้องครับพระเยซูก็เปรียบเหมือนเข็มขัดนิรภัยหรือ เชือกที่ไว้คล้องเวลาคนขึ้นที่สูงนะถ้าเกิดว่าโซ่มันขาดเชือกที่คล้องเข็มขัดนิรภัยนั้นก็จะยึดคนนั้นไว้ไม่ให้หล่นลงไปถึงพื้นนี่คือพระคุณ ที่พระเจ้าให้กับเราเราทุกคนนะมีความเชื่อก็คือเชื่อว่าเราจะรอดได้หรือชอบธรรมได้ก็โดยพระเยซูคริสต์ที่เป็นเข็มขัดนิรภัยนั้นก็อย่าให้เราหลุดออกจากเข็มขัดนิรภัยนั้นเราจะยึดไว้ตลอดเวลาแต่เราก็ยังต้องถือปฏิบัติหรือทำตาม สิ่งที่ดีจริยธรรมศีลธรรมที่ถูกต้องที่ศาสนาบอกกับเราว่าจะต้องยึดถือแล้วก็ทำตาม เห็นไหมครับ คุณมีความเชื่อว่าพระสัญญาจะสำเร็จ ในชีวิตของคุณอย่างไรพี่น้องครับ อับราฮัมเชื่อว่าพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ นะกับเขาสำเร็จเขามีความเชื่อไม่หวั่นไหวแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆพี่น้องครับในพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์พระองค์บอกกับเราทุกคนเช่นเดียวกันว่า จงออกไปนำคนทุกชาติมาเป็นสาวกพี่น้องครับคุณเชื่อไหมว่าคุณสามารถที่จะออกไปแล้วก็นำคนมาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ได้ ถ้าคุณเชื่อ คุณก็ สามารถที่จะเห็นพระสัญญาของพระองค์นั้นเป็นจริงพระมหาบัญชา ที่พระองค์ทรงตรัสว่าจะอยู่กับเราแล้วก็จะให้เราเป็นคนนำคนมาถึงความรอดได้ก็จะเป็นจริงเอเมนนะครับความเชื่อตรงนี้ ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับว่าเชื่ออย่างไรคุณจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าพระสัญญาเป็นจริงโดยความเชื่อได้อย่างไรพระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในคนอื่นๆคนรอบข้างคนอื่น ทุกคนพระสัญญา ของพระเจ้ามีกับทุกคนและพระสัญญานั้นเป็นจริง ได้โดยความเชื่อของเขาคนจำนวนมากมายยังไม่รู้ในเรื่องนี้เราจะบอกแล้วก็ ให้กับคนเหล่านั้นรู้ได้อย่างไรพี่น้องครับ ถ้าเราไม่เป็นเหมือนอับราฮัมไม่แสดงความเชื่อคนอื่นที่ยังไม่รู้เขาก็ยังไม่เห็นแต่ถ้าเกิดชีวิตของเราสำแดงถึงความเชื่อแล้วก็พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงเรานำคนนู้นคนนี้มาถึงความรอดจริงเราช่วยเขาเป็นสาวกที่เชื่อฟังได้จริงพี่น้องครับถ้าความเชื่อของเราทำให้คนมากมายรอบข้างเราได้เห็นว่าอ๋อพระเจ้าอยู่ด้วยกับคนนี้จริงๆพระเจ้าอยู่ด้วยกับคนนี้ได้พระเจ้าก็อยู่ด้วยกับเขาได้ก็จะเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เราจะให้คนรอบข้างได้รู้ว่าพระเจ้าทรงให้ คนทุกคนนั้นไปถึงพระสัญญาของพระองค์ได้จริงๆโดยความเชื่อของเขาที่เขาเชื่อฟังแล้วก็ อยู่ในความชอบธรรมอยู่ในพระคุณของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ด้วยความสามารถด้วยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดของเขาเอเมนนะครับเอาละครับเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันเนาะอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังทำตามนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระเจ้าคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าเราไม่สามารถที่จะ อยู่ใน แผนการและพระประสงค์ของพระองค์ได้ด้วยกำลังสติปัญญาอันจำกัดของความเป็นมนุษย์พระองค์เจ้าข้าแต่เรา ขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะสามารถ อยู่ในความเชื่อแล้วก็ ไม่หวั่นไหวเหมือนอย่างอับราฮัมได้พระองค์เจ้าข้าและขอให้พระสัญญาของพระองค์ในชีวิตของพวกเราทุกคนนั้นเป็นจริงพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป